ตำรวจน้ำครับ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ค่ะตอนนี้ บรรยากาศที่กรมเจ้าท่านะคะ
มูลนิธิร่วมกตัญญู
ได้มีการปล่อยเจ้าหน้าที่ ที่จะคอยรักษาความปลอดภัย
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง
ใน คืนวันลอยกระทงของคืนนี้นะคะ ซึ่ง มีทั้งเจ้าหน้าที่
และกลุ่มจิตอาสาใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
กรมเจ้าท่า ภาค รวมถึงภาครัฐและก็เอกชนนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับได้ถ่ายรูปร่วมกันบริเวณด้านหน้านี้ครับ
สำหรับพิธีการก็คืออธิบดีกรมเจ้าท่านายสรศักดิ์แสนสมบัตินะคะได้ทำพิธีการเปิดโดยให้ เจ้าหน้าที่ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติการเพื่อดูแลดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทาง มายังท่าเทียบเรือ เพื่อลอยกระทงตามประเพณี ของไทยนะคะ ที่มาไลฟ์ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ จากหน่วยงานต่างๆ ก็ได้เริ่มขึ้นเรือเพื่อไปประจำจุดตามท่าเทียบเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศ ด้านบนบริเวณกรมเจ้าท่ากันนะคะ เราจะเห็นแสงไฟไซเรนนะคะ ก็คือ หน่วยงานที่ ได้เดินทางออกปฏิบัติการเพื่อดูแล ประชาชนที่จะมา ลอยกระทงในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงด้านล่างเป็นหน่วย ของกรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยนะคะของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตค่ะที่จะประจำที่ สะพาน ท่าท่าเรือตรงสะพานพระรามแปดแล้วก็ท่ามหาราชค่ะ
ฟังนะครับผมกดแล้วนะครับ ได้ยินไหมฮะได้ยินไหม
เจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และจิตอาสานะคะ ก็ได้มีการปฏิบัติงานทั้งหมดกว่า สองร้อย คนค่ะ ที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องของความปลอดภัยสำหรับ ประชาชนที่จะมา ลอยกระทงบริเวณท่าเทียบเรือ ต่างๆนะคะ โดยจะมี สำหรับกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมนะคะ เป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการตรวจตราควบคุมดูแลการเดินเรือและสัญจรทางน้ำค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่ง ในวันนี้นะคะวันลอยกระทงทางกรมเจ้าท่าก็ได้มีการกำหนดมาตรการรักษา ขอให้ทางเจ้าของเรือและผู้ควบคุมเรือทำการตรวจสภาพเรือ ให้มีความปลอดภัย รวมถึงระบุจำนวนที่เรือสามารถรองรับผู้โดยสาร รวมทั้งมีการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะชูชีพ เสื้อชูชีพ และก็เครื่องมือดับเพลิงค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าสี่สัญญาณถ้าพร้อมแล้วบอกผมนะพี่ อ่ารับทราบติดเรือภัตตาคารลำสีฟ้านี่สักครู่ครับ
และในอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะ ก็จะมีการ ปล่อยมีพิธีการ ปล่อยเรือ เพื่อดูแล รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาลอยกระทงบริเวณท่าเรือ
ลองไปลองถ่ายข้างล่างนะ
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างที่ ท่าเรือของกรมเจ้าท่ากันนะคะ นี่ก็จะเห็นบรรยากาศที่มีประชาชนนักท่องเที่ยว เริ่ม เดินทางออกมา ลอยกระทงค่ะ
ก็บอกไม่มีงานมีนะเว้ย
ในส่วนของท่าเทียบเรือนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ อำนวยความสะดวกโดยจะมี ตะแกรง ให้กับผู้ที่มาลอยกระทง สำหรับ เรือยนต์ตรวจการนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ลำด้วยกัน
ไปเรือด่วนมั้ยนะ
สักครู่นะคะ ประชาชนที่ลอยกระทงรอสักครู่นะคะ ให้เรือด่วนเจ้าพระยาเข้าก่อนนะคะ
แล้วไปขึ้นท่าพระจันทร์ แล้วไปขึ้นท่าพระจันทร์
เขาจะทำเอเชียทีไป
สั่งไปแล้ว เกิดได้แค่เกิดไป สั่งมาที่พอดีแล้ว